สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิลนาสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาให้ความรู้เรื่องข้าวหมาก ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนไทยค่ะ เจ็ดประโยชน์ข้อดีของข้าวหมากนะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คือ เป็นโปรไบโอติกชั้นเลิศของของเราจำได้ไหมคะ โปรไบโอติกคืออะไร คือแบคทีเรียดีๆ ที่เข้าไปอยู่ในลำไส้ของเรา โปรไบโอติกคือตัวแบคทีเรียดีๆเลยที่เข้าไปในลำไส้ของเรา พอตัวดีเข้าไปเยอะๆ ตัวไม่ดีเป็นยังไง โอ้โห พรรคพวกตัวดีมาเยอะ ตัวไม่ดี แพ้ภัย แพ้หายไป ตัวดีเด่น โอ้โห ข้างในมีแต่ตัวดี happy ending ทุกอย่างดีไปหมด ข้างในเราดี gut brain connection ดี ส่งทุกอย่างไปดี ใช่ไหมคะ ลำไส้เราดีทุกอย่างดีที่หมอบอกแล้วว่าลำไส้เป็นเหมือนสมองส่วนที่สองของร่างกาย ส่ง การดูดซึมอาหารดีอะไรดี อันที่หนึ่งแล้วข้าวหมากเป็นโปรไบโอติกของของเราเลย ทำให้เพิ่มแบคทีเรียดีๆในลำไส้ ข้อที่สองคือปรับสมดุลฮอร์โมนของร่างกายค่ะ งั้นจะชายวัยทอง หญิงวัยทอง ที่ร้อนวูบร้อนวาบมีอาการฮอร์โมนเพี้ยนไปเนี่ยค่ะ ช่วยทานเลยค่ะ ข้าวหมากนี่จะเป็น balance ฮอร์โมนไปปรับสมดุลฮอร์โมนของร่างกายเราเลย คนที่แบบมีอาการวัยทอง โอ้ยนอนไม่หลับ อาการวัยทองเยอะแยะทานข้าวหมากค่ะ มันจะปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย อ่า เพราะมันมีแบบเหมือนกับอะไรล่ะที่มันพอมันมีแบคทีเรียดีๆเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปปรับฮอร์โมนนะ แล้วมันมีแอลกอฮอล์น้อยๆเข้าไปเนี่ยแต่มันไม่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 มึนเมานะคะ มันจะทำให้น้ำตาลอ่อนๆเข้าไปแล้วมันไปมันเป็นโปรไบโอติกไงมันไปทำให้ gut brain connection ปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะ ดีมาก ข้อที่สาม เรื่องกระดูกค่ะบำรุงกระดูกเพราะมันดูดซึมแคลเซียมดีมาก เข้าไปแคลเซียมดูดซึมแคลเซียมดูดซึม zinc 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 คือสังกะสีเรื่องวัยทองเนี่ยการดูดซึมทั้งแคลเซียมกระดูกบำรุงกระดูกดีมาก แนะนำเรื่องการบำรุงกระดูกนะคะ ข้อที่สี่คือ ผิวสวยหน้าใส อันนี้ดีเลยเพราะว่าพอลำไส้เราดีอะไรคะเรากินอาหารอะไรลงไปวิตามินดูดซึมได้หมดคุณกินวิตามินซีคุณกินวิตามินบีแต่ก่อนลำไส้นี่หูอุดตันด้วยแบคทีเรียไม่ดีตอนนี้แบคทีเรียเราดีแล้ว มีแต่แบคทีเรียดีๆดูดซึมได้ทุกอย่าง ลำไส้พอเราดูดซึมได้ดีนะคะวิตามินทุกอย่างดูดซึมได้ดีหมดผิวสวยหน้าใสเพราะว่าลำไส้เราดูดซึมได้ดีวิตามินทุกอย่างดูดซึมได้ดีหมด อ่ะงั้นก็คือผิวสวยหน้าใสวิตามินทุกอย่างดูดซึมได้ดีหมดอันที่ห้าช่วยในการขับถ่ายค่ะกินข้าวหมากไปมีไฟเบอร์ข้าวหมากนี่คือข้าวเลยนะคะข้าวเหนียวเลยนะคะแล้วโดนหมักทำให้คุณภาพของข้าวเหนียวกลายเป็นที่ไฟเบอร์เหลือไฟเบอร์เต็มๆอ่าทำให้หน่วงลำไส้ช่วยในการขับถ่ายอ่าคุณลดอาการท้องผูกอาหารพวกต่างๆเนี่ยพวกแบคพวกอะไรสารพิษต่างๆที่จะคั่งในลำไส้ไม่มีค่ะลดอาการท้องผูกด้วยช่วยในการขับถ่ายอันที่หกช่วยในการบำรุงเลือดเพราะอะไรคะ ธาตุเหล็กที่คุณได้รับเข้าไปดูดซึมดีมากดูดซึมธาตุเหล็กดีมากอ่าช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กงั้นธาตุเหล็กคุณดูดซึมดีคุณกินผักใบเขียวไปธาตุเหล็กดูดซึมได้ดีหมด นะคะอันที่เจ็ดข้อสุดท้ายคือกำจัดสารก่อมะเร็ง กำจัดสารก่อมะเร็งเพราะอะไรคะ เพราะว่า อุจจาระไม่คั่งอยู่ข้างในมะเร็งทุกอย่างฮิปโปเครติสที่เป็นบิดาทางการแพทย์ตะวันตกบอกว่า โรคทุกอย่างเกิดที่ลำไส้แม้แต่มะเร็งก็เกิดที่ลำไส้ถ้าลำไส้คุณสะอาดอุจจาระออกตลอดไม่มีการคั่งค้าง ใช่ไหมคะ แม้แต่แบคทีเรียตัวดีก็มีจำนวนเพิ่มจำนวนตัวไม่ดีลดลง นี่แหละค่ะไม่มีทางเกิดมะเร็งเลย เพราะว่าข้าวหมากไปเพิ่มแต่แบคทีเรียตัวดีไปเพิ่มโปรไบโอติกเพิ่มมวลอุจจาระเพิ่มไฟเบอร์ให้กับคุณ เขาเรียกว่ากำจัดสารก่อมะเร็งไปในตัวเลยงั้นเจ็ดข้อประโยชน์ของข้าวหมากครบเลยค่ะแนะนำควรมีติดบ้านไว้หิวขนมหวานหิวขนม กินข้าวหมาก ประโยชน์ ประโยชน์ไม่ได้ใช้ของมึนเมานะคะเป็นขนมหวานเลยนะคะกินไปเลยค่ะไม่ได้ต้องกลัวอ้วนนะคะ